อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละกึ่งละกึ่ง ต้องบอกก่อนนะคะว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนหรือว่าไม่มีสคริปต์นะคะ อยากจะพูดจากความในใจจริงๆแล้วก็จริงๆตอนแรกคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ยก็กะว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่าเมคอัพมานานมาก <laughs> แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสาม <laughs> เวลามันเร็วมากเลยนะคะมันผ่านไปเร็วมากจริงๆเรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลา กับคำว่าอิงฟ้ามหานคร อันดับแรกเลยนะคะต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ใน part ของการเป็นนางงามด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณ การประกวดนางงามที่ทำให้ฟ้ารู้ว่า กระเทยเอาใจยากมากค่ะ แม่แม่ใจเย็นๆก่อน ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นอิงฟ้ามหานครนะคะ มันยากมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อน กับเสี้ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุยี่สิบเจ็ด มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะ ให้ตายกันไปข้างหนึ่งซึ่งเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณพี่แอมค่ะที่ใช้หัวใจเลือกหนูในวันนั้น ถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอิงฟ้ามหาชนเกิดขึ้นเพราะนั่นคือจุดกำเนิดของอิงฟ้ามหานคร ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และจะบอกพี่แอมว่าพี่แอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็น my idol ของหนูหนึ่งอย่างคือเราสามารถทำให้คนคนอื่นรู้ได้ว่าถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะ แล้วเราสามารถที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกันขอบคุณพี่แอมมากๆค่ะ พี่แอมคะ วันนี้หนูเอามงกุฎ Miss Grand Thailand มาฝากให้แล้วนะคะ แล้วก็ ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครได้ค่ะ ขอบคุณคนที่ตั้งคำถาม Meta Word วันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมา เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะตอนตอบคำถามเพราะว่ากรุงเทพเราต้องการคนที่มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวแต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วยนะคะ พอได้เข้ามาในกองนะคะต้องบอกว่า อย่างที่ได้ชม วี ที อาร์ เลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ไปต่อนะคะ ก็คือแฟนคลับ การเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน ก็เป็นซะอย่างนี้ นะคะ ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆจริงๆจน ทำให้มีกำลังใจที่จะ ผลิตผลงานดีๆออกมา แล้วก็ ขอบคุณ บอสณวัฒน์นะคะหรือว่าป๊าป๋า หลายรอบ พี่พี่ยืนเลยก็ได้ ขอบคุณบอสนะคะที่ใช้หัวใจเลือกหนูเช่นเดียวกันในวันนั้นที่ทำให้เกิดอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ อยากจะบอกกับน้องๆที่ ไม่ได้ไปต่อในค่ำคืนนี้นะคะเพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งมันก็มีที่เดียวจริงๆในแต่ละจังหวัดขอให้น้องๆสู้เดินตามความฝันแล้วก็ไปต่อ นะคะแล้วก็สำหรับคนที่จะมาเป็นแม่ทัพกรุงเทพมหานคร หลังจากพี่ฟ้านี้นะคะ อยากจะบอกว่าการเป็นแม่ทัพมันมันไม่ได้ยากค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องคิดคือ ความเป็นตัวตนของเรา ดึงมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ และพี่ฟ้าเชื่อว่านางงามในยุค สองพันยี่สิบสาม หลังจากนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่าความสวย และจะทำยังไงให้คนจำเราได้แน่นอนว่าการเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรกและจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเราหลังจากที่เพื่อนอีกเจ็ดสิบหกจังหวัด เดินหลังเดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำ inner นี้ไว้นะคะว่า หลีกให้แม่เดินก่อนนะลูก พูดไปงั้นแหละค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามีมงแล้วจะพูดอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคำดูถูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆ ถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำสบประมาท มันจะทำให้ฟ้า คิดว่าตัวเองดีพอแล้ว แล้วก็ไม่เกิดการพัฒนา ทุกวันนี้ฟ้าเชื่อว่าฟ้าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้ โดยเฉพาะ กลุ่มนางงามนะคะ ซึ่งก็โดนมันหนักอยู่พอสมควรในช่วงแรก ขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณมากๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ อยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ หนูก็จะเอามงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอสกับ Miss Grand International รู้หรือยังคะว่ามิตรธุรกิจไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ ด่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกกลุ่ม ล้อเล่นนะคะ ก็รักแม่ๆทุกคนค่ะ เข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปค หลากหลาย type ของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำดูถูกเหมือนเดิมค่ะ ที่ทำให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็พัฒนามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคำดูถูกต่างๆได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่างเมคอัพหรือว่า hair stylist ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะ พี่อันคุณนิยาแล้วก็ ขอบคุณพี่เบสนลินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์เชษฐ์แล้วก็ ขอบคุณพี่ซัน ขอบคุณ ขอบคุณป้าแดดด้วยนะคะ พี่สาว ขอบคุณเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆคนแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะคะขอบคุณพี่แอม อีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณบอสณวัฒน์ขอบคุณพี่ๆในกอง Miss Grand Thailand ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น พี่แวนพี่หมีพี่เต๋าทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆ Top สิบ Miss Grand Thailand ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่อยู่กันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมานะคะแล้วก็ ขอบคุณรุ่นพี่นางงาม Miss Grand Thailand ทุกๆคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หรือบางคนแม้จะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตาม แต่ว่า ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า หลายสุดท้ายแล้ว <laughs> จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand
และนี่เลยครับ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กับอิงฟ้ามหาชน หลากหลายเรื่องราวในชีวิตของเธอครับ ทั้งการล้มลุกคลุกคลาน ความผิดพลาด บทเรียนที่เธอได้เรียนรู้มาในชีวิต จนถึงวันที่ประสบความสำเร็จครับ
ครับผม
มีทุกคนครับที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับด้อมอิงฟ้าทุกท่านด้วยนะฮะ
ครับผมเอาละครับและที่สำคัญในช่วงเวลานี้ครับขอเชิญคุณแอมสรยาปราศจากศัตรูนะครับจะมีของที่ระลึกนะครับมอบให้กับน้องอิงฟ้าด้วยตอนนี้ขอเชิญของที่ระลึกเลยครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญนะครับ ที่ทางคุณแอมของเราได้มอบให้กับอิงฟ้านะครับ แน่นอนครับว่านี่คือบ้านหลังแรกของอิงฟ้าที่เป็นบ้านที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จจนเป็นอิงฟ้ามหาชนนั่นเองครับ
ความสุขความทรงจำความประทับใจ จริงๆต้องบอกว่า บอสครับนอกเหนือจากเดี่ยวคอนเสิร์ตแล้ว